OK Ranger ตอนระวังตกท่อนะ
เร็วๆหน่อยพวกเรา เดี๋ยวต้องไปอีกหลายที่นะ <laughs> ก็เร่งมืออยู่นี่ไง คงไม่มีใครเห็นพวกเรานะ
เกมนี้น่าสนใจจริงๆอะ เอ้า โอ๊ยเอ้ย ฮะ อืมฮะ ฮะ โอ๊ย นี่แน่ ฮะ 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 โอ๊ย
<laughs> เป็นไปตามแผน เย่
ท่อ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 ่
เย่เย
ว้าย ว้ายง่วงจังเลย วันนี้น่าจะไปเรียนทันนะ จะได้ไม่โดนคุณครูดุเอาอีก ว้าย ฮะอ้าว เอ๊ะ ตรงนั้นเขามุงดูอะไรกันน่ะ ลองไปดูดีกว่า
โอ้
เฮ้ยฮะ
ตกไปได้ยังไงโอ้
เฮ้ย
น่าสงสารจัง
ไหนฮะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยฮะ ช่วยผมด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยหนูด้วย
อ๋อ แปลกจัง ทำไมวันนี้คนตกท่อเยอะจังเลย อ้าว เอ๊ะ สวัสดีครับด็อกเตอร์
สกาย มีคนแจ้งมาทางหน่วย OIC ว่า มีคนตกท่อเต็มเมืองไปหมด ฝากลองไปสำรวจทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอเคไหม
โอเคครับด็อกเตอร์ ตรงนี้ก็มีคนตกท่ออยู่ ผมกำลังจะไปช่วยพอดีครับ ฮะ ฮะฮะเฮ้ย OK Ranger เฮ้ยชึบ ส่งมือมาครับ เดี๋ยวผมช่วยเองฮึบ
ขอบคุณฮะ
ฮึบ ได้แล้ว ฮ่า ตกลงไปลึกๆก็ต้องแบบนี้ ฮึบ เดินระวังด้วยครับ หยุดก่อนครับ เดี๋ยวตกท่อครับ โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย แปลกจัง ปกติฝาท่อไม่น่าจะหายหรือเปิดไว้เยอะขนาดนี้นี่นะ ต้องไปหาสาเหตุสักหน่อยแล้ว
ท่อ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 
ฝาท่อที่กรุงเทพนี่เยอะจริงๆสว่างแล้วยังยกออกไม่เสร็จอีกเหรอเดี๋ยวก็โดนจับได้หรอกฝาท่อม่อน
ท่อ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  ท่อ
ฝาท่อม่อนบอกใกล้จะเสร็จแล้วแต่เจ้านายเราเนี่ยฉลาดจริงๆเลยนะที่คิดแผนเปิดฝาท่อให้เด็กๆตกลงไปจะได้ไม่ไปเรียน <laughs> จริงด้วย
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองต้นเหตุเป็นเพราะพวกนี้จริงๆด้วย ฮ่าหยุดนะแก๊งแทรกเตอร์แมนเจ้าพวกกขค
อุ้ยเราดังจนมีคนรู้จักเราด้วยนะฝาท่อม่อน
ท่อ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 
จะเขินทำไมกันนี่ดูซะก่อนว่าใครพูดนั่นสกาย OK Ranger ที่ชอบคอยมาขัดจังหวะแผนการเราอยู่บ่อยๆไง
คราวนี้ก็จะมาขัดขวางอีกหนละนะ <laughs> ไม่แน่ ไม่แน่ ชืบ
เฮ้ยจะมายุ่งกับงานพวกเราอีกแล้วเหรอ ยากหน่อยนะคราวเนี้ยฝาท่อม่อน
ท่อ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 
เฮ้ย เฮ้ยฮึบ
หลบเก่งจริงนะ
ฮึบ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 ไป อันตรายจริงๆ
ท่อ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 
เฮ้ยฮึบเฮ้ยอ๋อเฮ้ย
หลบเก่งจริงนะ
ฮึบฮ่า
ท่อท่อท่อ
ท่าเครื่องบินม้วน นี่ทึบ ฮึบ เฮ้ย
ท่อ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 ลุย
ฮะอืม ฮึบ
อุ้ยเก่งจริงๆเลยนะ
เยี่ยมเลย <laughs> จบ
ไปชมเขาทำไม
เลิกเล่นกันได้แล้วเดี๋ยวต้องไปช่วยคนตกท่อคนอื่นต่อ นี่ทึบ โอเค power
อันตรายจังเลย
มาขึ้นมา วู้ เรียบร้อยช่วยเด็กที่ตกท่อได้ครบแล้วตอนนี้ทุกคนคงไปโรงเรียนกันได้แล้ว ฮะ เอ๊ะ เย้ย8 โมงกว่าแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยไปโรงเรียนสายอีกแล้วอุตส่าห์มาเช้าแล้วนะวันเนี้ย เฮ้ย โดนคุณครูดุอีกแน่ๆเลย ช่วงโอเคปลอดภัย มีความเสี่ยงอยู่ใกล้ตัวเรามากมายไม่เว้นแม้ทางที่เราเดินไปไหนมาไหนกันทุกวันอย่างฝาท่อตามฟุตบาทและตามถนนทั่วๆไปเราไม่ควรไปเหยียบมัน เพราะเราไม่รู้เลยว่าฝาท่อที่เราเหยียบนั้นติดตั้งได้ถูกต้องและปลอดภัยหรือเปล่าหรือว่าฝาท่อจะชำรุดผุพังหรือไม่ถ้าเราเหยียบลงไปแล้วเราอาจจะตกลงไปในท่อทำให้เจ็บตัวและเป็นอันตรายได้ เวลาเดินเราต้องดูที่พื้นให้ดีๆไม่เล่นโทรศัพท์ระหว่างที่เดินอยู่ยิ่งตอนมืดๆยิ่งต้องระวังไม่เดินไปเหยียบฝาท่อโดยไม่ตั้งใจแต่ถ้าจำเป็นต้องเดินผ่านจริงๆก็ให้ก้าวยาวๆข้ามฝาท่อไปอย่างระมัดระวังที่สุด และถ้าพบเห็นฝาท่อชำรุดหรือเห็นคนตกลงไปในท่อให้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกันถ้าทำแบบนี้รับประกันว่าโอเคแน่นอนครับ
อะแฮมอย่างที่เห็นกันนะเด็กๆว่ามีความเสี่ยงอยู่เต็มไปหมด เมื่อมีความเสี่ยงก็เลยมีการประกันภัยขึ้นมาเพื่อเป็นการบริหารความเสี่ยงโดยจะโอนความเสี่ยงไปให้บริษัทประกันภัยเช่นถ้าเราตกท่อได้รับบาดเจ็บการประกันภัยจะช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เป็นต้น นอกจากต้องระมัดระวังแล้วการประกันภัยก็เป็นสิ่งสำคัญอย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่ให้ทำประกันภัยกันด้วยนะเด็กๆ